วันนี้นะคะเรามาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับโปรตีนค่ะ 5 คำถามยอดฮิตนะคะ ที่หลายๆ คนอยากรู้ว่าทำไมร่างกายของคนเราต้องกินโปรตีนค่ะ คำถามที่1นะคะ โปรตีนคืออะไร โปรตีนก็คือกรดอะมิโนที่จำเป็นมากๆมากๆของร่างกาย ที่มนุษย์เราไม่สามารถที่จะขาดมันได้ค่ะ ข้อ2นะคะทำไมโปรตีนถึงจำเป็นต่อร่างกาย เพราะว่าร่างกายคนเรานะคะ โปรตีนที่มีอยู่อะค่ะ มันไม่สามารถที่จะกักเก็บไว้ได้ค่ะ มันจะสลายไปในทุกๆวัน เราก็เลยจะต้องเติมโปรตีนในทุกๆวัน เพื่อให้โปรตีนเพียงพอต่อร่างกายนะคะ แล้วก็ข้อที่3นะคะ ใครบ้างที่จะต้องทานโปรตีนค่ะ จริงๆแล้วนะคะ โปรตีนสำคัญมากๆสำหรับทุกเพศทุกวัยเลย เพราะว่าโปรตีนนะคะ เป็นโครงสร้างหลักของเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆในมนุษย์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิว ผม เล็บ หรือหลายๆส่วนของร่างกายนะคะ อย่างในวัยเด็กนะคะ โปรตีนก็จะไปช่วยให้เด็กๆเรานะคะ แข็งแรงเติบโตสมวัยนะคะอย่างวัยผู้ใหญ่แล้วก็วัยทำงานนะคะ ยิ่งจำเป็นต่อโปรตีนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าโปรตีนนะคะ จะเข้าไปช่วยซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอของร่างกายค่ะ อย่างผู้สูงอายุนะคะ ก็ยิ่งจำเป็นต่อโปรตีนมากๆค่ะ เพราะว่าโปรตีนนะคะ จะเข้าไปช่วยชดเชยการสลายตัวของกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุนะคะ ถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อสลายตัวไปแล้วเราไม่ได้มีโปรตีนไปช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ผู้สูงอายุก็จะป่วยง่ายแล้วก็ไม่แข็งแรงค่ะ กล้ามเนื้อคือสำคัญมากๆกับมนุษย์เราเลยค่ะทุกคน อีกทั้งนะคะยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงมากๆด้วยค่ะ แล้วโปรตีนล่ะคะ เราจะได้รับมาจากไหนบ้าง แน่นอนค่ะง่ายมากๆเลย อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อนมไข่ปลาผัก เยอะแยะมากมายที่เป็นแหล่งรวมโปรตีนค่ะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่นะคะ จะกินโปรตีนไม่ถึงค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดกินโปรตีนที่ถึงนะคะ วันหนึ่งจะต้องกินไข่ถึงกี่ฟอง เนื้อสัตว์เท่าไหร่ ผักเท่าไหร่ หรืออะไรต่างๆเท่าไหร่ ซึ่งส่วนใหญ่จะกินกันไม่ไหว เพราะว่ามันเยอะมากๆ ถ้าเกิดว่ากินเยอะเกินไปบางทีโปรตีนก็ทำให้อ้วนเหมือนกันนะคะ ทีนี้นะคะ เรามีทางออกค่ะสำหรับคนที่ไม่อยากจะกินไข่เยอะๆ วันหนึ่ง 8 9 ฟอง 10 ฟอง หรือเนื้อเป็นแบบเยอะๆ มากๆนะคะ เรามีทางออกค่ะปนัญชิตา เรามีโปรตีนด้วยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็น Lean Life หรือ Perlean นะคะ เพราะว่าโปรตีนของเรากินแล้วไม่อ้วนแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ช่วยลีนไขมันได้ด้วยค่ะ เพราะว่า 1 ซองให้พลังงานนิดเดียวเองค่ะ ที่สำคัญไม่มีน้ำตาลด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ให้พลังงานที่ต่ำมากๆนะคะ 1 ซองอย่างตัวเจลลี่โปรตีนนะคะ ให้พลังงานแค่ 50 แคลรสช็อกโกแลตก็ 80 แคลเท่านั้นเองนะคะ 1 ซองเหมือนกินไข่ไก่ 3 ฟองเลยค่ะทุกคน ซึ่ง น้อยมากแล้วก็กินง่ายมากๆเลยนะคะ ทางเลือกเลยสำหรับใครที่ไม่อยากจะทานโปรตีนในชีวิตประจำวันเยอะๆ เพราะเราทานไม่ไหวนะคะ ก็ปนัญชิตาโปรตีนค่ะมีให้เลือก 2 แบบนะคะ ใครที่ทานอาหารได้ไม่เต็มที่หรือว่ายังขาดโปรตีนอยู่นะคะ เรามีเพอร์ลีนค่ะ เติมที่อดให้เต็มอิ่มด้วยเพอร์ลีนนะคะ ช่วยคุมหิวแล้วก็อิ่มนานมากๆนะคะ แม่หลังคลอดทานได้ค่ะ แล้วก็ตัว Lean Life นะคะ ก็จะมีโปรตีนเพียวๆถึง 13 กรัมต่อ 1 ซองนะคะ ตัวนี้แม่หลังคลอดทานไม่ได้ เพราะว่ามันมี L-Carnitine ช่วย burn ด้วยนะคะ ตัว Lean Life นะคะ เหมาะมากๆสำหรับผู้หญิงหรือใครก็ตามที่อยากลดน้ำหนักนะคะ ก็เจลลี่ Lean Life เลยค่ะ ส่วนเพอร์ลีนนะคะ ตัวนี้ 1 ซองให้โปรตีนถึง 20 กรัมเลยทีเดียวนะคะ ก็น้ำหนักตัวเท่าไหร่เทรนเนอร์แนะนำให้กินเท่าไหร่ก็คูณไปได้เลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็น้ำหนักตัวคูณ 1 นะคะ ก็จะได้ออกมาว่าเราควรทานโปรตีนเท่าไหร่ในแต่ละวันที่จะเพียงพอกับร่างกายของเราจำไว้นะคะ สายลดน้ำหนักถ้าคุณโปรตีนไม่ถึงนะคะ คุณจะลดน้ำหนักไม่ได้ผลเลย เพราะคุณไม่มีกล้ามเนื้อค่ะ ปัจจัยสำคัญของการลดน้ำหนัก คุณต้องมีกล้ามเนื้อเพื่อที่จะไปเผาผลาญไขมันค่ะ ดังนั้นที่ผ่านมาทำไมลดน้ำหนักไม่ได้ผล เท่ากับคุณไม่มีกล้ามเนื้อค่ะ ดังนั้นเรามาสร้างกล้ามเนื้อเพื่อไปเผาผลาญไขมัน แล้วก็ลดน้ำหนักได้ถาวรกันนะคะ